เทคนิคในการฝึกให้ปลาเชื่องแล้วก็ไม่ตื่นกลัวกับผู้คนก็คืออาหารที่ปลาชอบซากุระอาหารในความทรงจำของใครหลายๆคน ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมายกให้เป็นอาหารปลาอันดับหนึ่งที่ขึ้นหิ้งไปเลยครับ ปัจจุบันก็พัฒนามาจนถึงสูตรโกลแล้วครับ ตัวนี้มีส่วนผสมของวิตามินคอมเพล็กซ์มี krill astaxanthin ที่นำเข้าจากประเทศนอร์เวย์ และที่สำคัญมีโปรตีนที่ถูกคำนวณโภชนาการเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี 35%ทำให้ปลากินได้ทุกวัน ระบบการย่อยอาหารของปลาไม่ทำงานหนัก เม็ดมี 3 สี เร่งสี เร่งโตแข็งแรง มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุครบจบใน 1 ห่อเลยครับ และยังมีอีกหนึ่งข้อดีที่ผมชอบมาก ๆ ในแบรนด์ซากุระโกก็คือ เวลาที่ปลาเขากินเนี่ยนะครับ มันจะไม่แตกตัวแล้วก็ฟุ้งกระจายในอ่างปลาของเราทำให้น้ำไม่ขุ่นครับ น้ำในอ่างของเราก็เลยใสเคลียร์ตลอดเวลา คุณภาพน้ำดีปลาของเราก็แข็งแรงครับนั้นจัดได้ว่าเป็นของดีที่ควรอยู่คู่ทุกอ่างปลา สมแล้วครับกับสโลแกนที่ว่ารักน้ำรักปลารักซากุระ